สวัสดีแฟนลูกหนังทุกท่านครับพบกับพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2020 รอบ 8 ทีมกันสักนิดหนึ่งนะครับเมื่อคืนจบลงไปแล้ว 2 คู่นะครับ ตามผลการแข่งขันออกมาทีมที่เข้ารอบรองชนะเลิศ ก็ไม่มีอะไรพลิกโผนะครับเป็นการเจอกันระหว่างสเปนกับอิตาลีแต่กว่าที่สเปนกับอิตาลีจะเข้ารอบรองได้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเล่นเอาเลือดกระอักกันเลยทีเดียวนะครับ เอาคู่สเปนกับสวิตก่อนนะครับคู่นี้เนี่ยใน 120 นาทีเสมอกัน1-1นะครับสเปนได้ประตูขึ้นนำก่อนสวิตเซอร์แลนด์มาตีเสมอในครึ่งหลังจากเชแดนชากิรี แล้วก็ช่วงประมาณนาทีที่ 70 กว่าเนี่ยสวิตเซอร์แลนด์โดนไล่ออกเหลือผู้เล่น 10 คนนะครับแต่สเปนก็ไม่สามารถที่จะยิงประตูชัยให้จบใน เวลาได้นะครับสุดท้ายต้องไปดวลกันถึงจุดโทษ สวิตเซอร์แลนด์เองมีประสบการณ์ในรอบ 16 ทีมนะครับเพราะว่าชนะจุดโทษฝรั่งเศสมาได้แบบสวยงามเพราะว่ายิงเข้าถึง 5 คน แต่มาเมื่อคืนนี้สวิตเซอร์แลนด์ยิงจุดโทษผิดฟอร์มนะครับแม้ว่าคนแรกจะเปิดหัวดีนะครับคนแรกของสวิตเนี่ยยิงเข้าแต่สเปนกัปตันทีมบุสเกตเนี่ยยิงไม่เข้า แต่หลังจากนั้นมาครับสวิตเซอร์แลนด์ยิงพลาดหมดเลยอีก 3 คนรวดนะครับส่วนสเปนก็มียิงพลาดอีกคนหนึ่งสรุปแล้วในช่วงยิงจุดโทษเนี่ยสวิตยิงไป 4 คน พลาดไป3นะครับเข้าคนแรกคนเดียวส่วนสเปน ยิงเข้าไป 3 คนแล้วก็ยิงพลาดไป 2 คนนะครับนะสเปนเนี่ยได้ยิงครบ 5 คน ก็สรุปนะครับ เสมอในเวลา 1-1 แล้วก็สเปนชนะในช่วงดวลจุดโทษ3-1นะครับสกอร์รวมก็4-2 เข้ารอบรองชนะเลิศต่อไป ส่วนคู่ถัดมาตี 2เมืองไทยนะครับเบลเยียมเจอกับอิตาลีคู่นี้3ประตูเกิดขึ้นในช่วง45นาทีแรกนะครับอิตาลีนำก่อน 2-0 ก่อนที่เบลเยียมจะมาตีไข่แตกจากจุดโทษของโรเมลูลูกากูช่วงแทบจะทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกนะครับ และที่สำคัญช็อตเด็ดเลยก็คือต้นครึ่งหลัง นะครับ อิตาลีเกือบจะเสียประตูตีเสมอครับโชคดีที่กองหลังผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับไปยืนถูกที่ถูกเวลาพอดีเฝ้าเสาบล็อก เอาสะโพกเนี่ยนะครับขวางลูกบอลเอาไว้ได้ก่อนที่บอลมันจะเข้าประตูไปนะครับแล้วก็เป็น ลูกากูนั่นแหละคนที่ชาร์จที่เสา2นะครับก็ทำให้อิตาลีรอดจากการโดนตีเสมอไปแล้วก็ยังมีช็อตที่ดอนนารุมม่านะครับผู้รักษาประตูของอิตาลีเซฟ สวยๆก็หลายครั้ง จนแล้วจนรอดครับก็ไม่สามารถที่จะทำประตูอะไรกันเพิ่มในช่วงครึ่งหลังก็เป็นอิตาลีที่ รักษาสกอร์นำเอาไว้ได้แล้วก็เข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเจอกับสเปนต่อไปนะครับคู่นี้จะเจอกันที่เวมบลีย์อังกฤษนะครับในคืนวันที่6นะครับเข้าเช้าวันที่7กรกฎาคมตี 2นะครับก็ รักใครชอบใครก็ตามเชียร์แล้วกันนะครับ ส่วนอีก 2 คู่คืนนี้ครับ 5 ทุ่มเป็นการเจอกันระหว่างเช็กกับเดนมาร์กนะครับคู่นี้แอดมินเคยพูดไปแล้วว่าถ้าจะเลือกทีมที่จะเข้ารอบรองต่อไปก็ขอเป็นเดนมาร์กนะครับเพราะรู้สึกว่าภาพรวมจะดูดีกว่าเช็กนะครับแต่เช็กเองก็ประมาทไม่ได้นะแต่สกอร์เนี่ยคงจะไม่ได้ขาดลอยเหมือนวันที่ เดนมาร์กถล่มเวลส์มาในรอบ 16 ทีมแน่นอนนะครับสูสีแน่นอนดีไม่ดีก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ต้องต่อเวลาพิเศษนะครับ คู่ตอนตี 2นะครับยูเครนจะเจอกับอังกฤษนะครับคู่นี้ตามชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยยังไงอังกฤษก็เหนือกว่าที่สำคัญครับ แอดมินก็เป็นแฟนอังกฤษเด้อ ก็เชื่อว่าอังกฤษนะครับถ้าไม่เล่นพลาดกันเองนะครับถ้าไม่เล่นพลาดกันเองแล้วเล่นได้แบบ top form เหมือนเกมที่เจอกับเยอรมัน ยูเครนก็ไม่น่าจะหยุดได้นะครับอังกฤษตอนนี้เป็นทีมเดียวที่ยังไม่เสียประตูนะครับในเกมที่ลงเล่นมายังรักษาคลีนชีทเอาไว้ได้ส่วนอิตาลีเนี่ยเสียใน 90 นาทีไปแล้วให้กับเบลเยียมเมื่อคืนนะครับ และที่สำคัญครับกองหน้าอย่างแฮร์รี่เคนก็เริ่มที่จะยิงประตูได้แล้วในเกมที่ชนะเยอรมัน 2-0 ราฮีมสเตอร์ลิงไม่หวือหวามากแต่ก็มักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลานะครับก็นั่นก็ทำให้ เขายิงไปแล้ว 3 ประตูก็ถือว่ามีลุ้นดาวซัลโวด้วยสำหรับราฮีมสเตอร์ลิงนะครับเพราะฉะนั้นคืนนี้เชื่อว่าอังกฤษน่าจะเบียดยูเครนเข้ารอบรองชนะเลิศไปเจอกับเดนมาร์กได้นะครับสกอร์ไม่ต้องไปพูดถึงครับยูโรหนนี้ทีมใหญ่ๆลากเลือดทุกทีมนะครับไม่มีทีมไหนง่าย ถ้าคู่ชนะระหว่างเช็กกับเดนมาร์กและก็ยูเครนกับอังกฤษนะครับใครชนะก็จะไปเจอกันในรอบรอง ในคืนวันที่ 7 เข้าเช้าวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับแข่งกันที่เบรมบลีย์อังกฤษเช่นกันตี 2นะครับอังกฤษก็จะได้เล่น กลับไปเล่นในบ้านตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ ห่างหายไปนานนะครับตั้งแต่ถ้าจำความได้น่าจะปี 1996 โน่นมั้งนะครับสมัยอลันเชียเรอร์ ยุคนั้นนะครับที่อังกฤษ เข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศ ในวันที่ตัวเองเป็นเจ้าภาพนะครับแต่ก็แพ้จุดโทษเยอรมันไป คราวนี้ล้างอาถรรพ์เยอรมันได้แล้วดูว่าจะไปถึงไหนนะครับก็ต้องรอติดตาม ส่วนตัวเต็งตอนนี้นะครับเมื่ออิตาลีกับสเปนมาเจอกันผมให้อิตาลีเป็นเต็งหนึ่งครับ ให้อิตาลีเป็นเต็งหนึ่งอังกฤษเป็นเต็งสอง แล้วก็สเปนเต็งสาม นะครับ ก็นี่คือ3ตัวเต็งนะครับถ้าหลุดจาก3ทีมนี้แล้วเป็นทีมอื่นได้แชมป์นั่นก็คือเทพนิยายอาจจะเกิดขึ้นอีกเจอกันใหม่คลิปหน้าครับช่วงนี้แอดมินยังไม่ไหวนะครับสุขภาพร่างกายยังไม่ไหวเมื่อคืนว่าจะตั้งนาฬิกาปลุกว่ามาจะมาพากย์คู่เบลเยียมกับอิตาลีก็ลุกไม่ไหวอ่ะเดี๋ยวถ้าไหวคู่ไหนก็เดี๋ยวมาเจอกันช่วงพากย์เสียงสดนะครับขอบคุณทุกท่านที่ยังติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามพ่ออุ้ม FootballLife ครับทัศนะบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลแล้วเจอกันสวัสดีครับ